สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสอนอ่านไพ่9ใบนะครับ สถานะคนโสดเรามาดูกันนะว่าคนโสดชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้าง มาอ่านไพ่พร้อมๆกันเลยนะ ราศีพฤษภช่วงนี้เหมือนคุณกำลังวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง วางแผนในการลงทุน วางแผนเพื่อสิ่งที่ดีในอนาคต วางแผนในเรื่องของ สิ่งมีค่า เรื่องที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไฮพิเทสกับ ราชาเหรียญ เหมือนคุณกำลังแอบที่จะเก็บเงิน แบบว่าทำเหมือนในเรื่องของการเงินไม่ได้บอกใคร ไฮพิเทสคือความลับ ราชาเหรียญ เป็นคนที่ทำงานเก็บเงิน เป็นการ อัศวินกับ ราชาเหรียญเนี่ยเหมือนคุณกำลังซุ่มที่จะเก็บเงินทำงาน เก็บเงิน แต่เรื่องเนี้ยคุณยังไม่ได้บอกใคร ยังเป็นความลับในเรื่องในส่วนตัวของคุณอยู่ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณอยากจะใช้เงินในการแก้ปัญหา เอาเงินมาใช้จ่ายแบ่งสรรปันส่วนให้กับ บุคคลต่างๆให้กับคนต่างๆเอานี้นะ แต่ปัญหาอุปสรรคปัญหาและอุปสรรคคือ คุณจริงจังทำงานมากไม่มีเวลาไปหาคนรัก ทำงานหนัก ทำงานเหนื่อยต้องทำงานอย่างจริงจัง จึงส่งผลทำให้คุณไม่มีเวลาไปหาคนที่คุณรัก คนโสดนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว ที่คุณทำไปเนี่ย คุณวางแผนเพื่อจะขอแต่งงาน เพื่อสร้างความมั่นคงในความรัก เพราะฉะนั้นราศีพฤษภตอนนี้ ไพ่มันบอกว่า ไพ่เขาบอกว่า คุณเองอะ ตั้งหน้าตั้งตาทำเงิน ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินหาเงิน เพื่อจะไปแต่งงานเพื่อจะไปหาเธอ บางคนบางท่าน อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดออกเดินทางมาทำงานเก็บเงินสะสมหวังว่าจะกลับไปแต่งงานกับคนที่เรารัก เหตุการณ์เรื่องราวสตอรี่จะประมาณนี้นะชาวราศีพฤษภ แต่มันมีความลับขึ้นมาเนี่ยเหมือนคุณทำงานแบบไม่ได้บอกว่า คุณหายไปไหนคุณไปทำอะไร แต่ที่คุณหายไปหรือคุณที่ไม่บอกใครคือคุณกำลังเก็บเงิน เอาเงินมาใช้จ่ายอาจจะมาเป็นในเรื่องของ ให้คนในครอบครัวนำมาใช้หนี้นำมาบริหารจัดการเพื่อเคลียร์ปัญหา เพราะฉะนั้น คุณจะต้องวางเรื่องความรักไว้แต่คุณก็ทำทั้งหมดเนี่ยหาเงิน หางานหาเงินเนี่ยก็เพื่อคนที่คุณรักเอามาแต่งงานเอามาใช้จ่ายเอามาหาเขา เอามาหาเขามาหาเธอ เพราะฉะนั้น เหมือนคุณช่วงนี้คุณก็จะอยู่ห่างๆกันนิดหนึ่ง เพราะว่าเอาเวลาไปทำงานซะส่วนใหญ่ ไพ่บอกอะไรอีกไหม ส่วนใหญ่ไพ่จะออกลักษณะเหมือนเรื่องของการเงินนะคุณทำงาน หาเงินหนักทำงานหนักหาเงินเอาเงินมาใช้จ่ายเพื่อเคลียร์หนี้สินมากกว่าเคลียร์ปัญหาเคลียร์หนี้สิน แล้วเอาเงินส่วนหนึ่งมาใช้ในการแต่งงานแล้วเอาเงินมาให้เขามาให้เธอ คุณต้องทำงานหนักต้องวางแผน ส่วนใหญ่ไพ่จะบอกแค่นี้เองนะไพ่บอกไม่ได้บอกเรื่องราวอะไรมาก ในมุมมองของปัญหา ปัญหาคือคุณไม่มีเวลาไปหาเขาเพราะคุณทำงานหนัก ทิศทางในอนาคตคือสิ่งที่คุณทำไว้มันก็เพื่อ การแต่งงานเพื่อความมั่นคงในชีวิต คือแค่อารมณ์ช่วงนี้คุณต้องการหาเงินมากๆต้องการมีเงิน เอามาใช้จ่ายมาจ่ายหนี้สินเอามาเคลียร์ปัญหาต่างๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพฤษภเหตุการณ์ไม่มีอะไรหวือหวาไม่มีอะไรที่มัน ผิดแปลกอะไรก็คือ ทำงานเก็บเงินได้เงินมาแล้วก็เอามาแต่งงาน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ คุณอาจจะอยู่ดูนิ่งๆเฉยๆเหตุการณ์ความรักมันอาจจะยังไม่ขยับไปไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ทำเพื่อคนที่คุณรัก ใช้เงินต้องหาเงินต้องใช้เงินเอาเงินมาให้ เอาเงินไปให้ ทุกอย่างที่คุณทำมันเกี่ยวข้องกับสภาวะทางจิตใจ เพราะว่าคุณได้คิดแล้วว่าเงินนี่แหละสำคัญ ความรักก็สำคัญนะไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะ ความรักคุณก็ยังดิวอยู่คุณก็ติดต่ออยู่แต่เงินมันจะทำให้ความรักของคุณมันง่ายขึ้น ชัดเจนขึ้น ทำให้ความรักของคุณสะดวกสบายขึ้นเพราะฉะนั้นคุณจึงต้อง ตั้งหน้าตั้งตาทำเงิน แล้วเอาเงินมาใช้จ่ายตรงนี้ โอเคบางคนบางท่านยังไม่เข้าใจว่าความรักทำไมต้องใช้เงิน แต่ไพ่มันออกมาแล้วว่าคุณต้องการเงินมาเคลียร์ปัญหาต่างๆเอามาเคลียร์หนี้สินเอามาซื้อความสะดวกสบายเอาเงินมาเปิดทางเพื่อความมั่นคงในชีวิต ถ้าเงินได้มาอย่างถูกกฎหมายโอเค มันก็ทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ มันจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาทุกอย่าง ความขยันไม่ได้ทำให้ ใครสิ้นหวังนะ แต่อาจจะช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งแล้วคุณก็ไม่ได้บอกใคร ยังทำแอบทำซุ่มทำเป็นความลับยังไม่ได้บอกใครเพราะไฮพิเทส มันมีเรื่องของ ความลับบอกใครไม่ได้เป็นเรื่องของ ค่าใช้จ่ายมากเรื่องของสิ้นเปลือง เพราะว่าคุณเองก็อาจจะมีรายจ่ายไง รายจ่ายที่มองไม่เห็นคุณต้องบริหารจัดการเงินดีๆมองอย่างนี้ได้คุณกำลังมีเงินก้อนหนึ่งอยู่ในมือคุณอยากจะลงทุนอะไรเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีความเสี่ยงและคุณก็ต้องบริหารจัดการดีๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเงิน มีบทบาทสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของคุณ มีทิศทางไปที่ดีขึ้นสบายมากยิ่งขึ้น โอเค ชาวราศีพฤษภก็สรุปได้อย่างนี้ว่าความรักคนโสดตอนนี้ คุณอาจจะคบกันมาดีละไม่มีปัญหาอะไรละเพียงแต่คุณ กำลังเร่งทำงานหาเงินเพื่อไปแต่งงาน ในสภาวะตรงนี้คุณอาจจะยอมเสียสละตนยอมเหนื่อยยอมทุ่มเทแรงกายแรงใจ ยอมที่จะห่างจากคนรัก มีห่างบ้างนิดหนึ่งเพราะว่าด้วยคุณทำงานอย่างจริงจังไง วันหยุดก็ไม่หยุดวันลาก็ไม่ลาขยันทำงานมากเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องสื่อสารกับคนรักของคุณให้เข้าใจว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่ มันมีเรื่องของเงินมีเรื่องค่าใช้จ่ายมีเรื่องอะไรอธิบายให้เข้าใจก่อนเดี๋ยวคุณอาจจะไปสัญญาใครว่า เก็บเงินได้หนึ่งก้อนแล้วจะไปขอแต่งงานเก็บเงินได้หนึ่งก้อนแล้วจะกลับไปหาอะไรประมาณนี้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นประมาณนี้ ส่วนในทิศทางในอนาคตคุณมีแผนการคุณมีวิธีการที่จะหาเพราะฉะนั้น อนาคตสดใสแน่นอนสี่ไม้เท้าเกิดขึ้น สี่ไม้เท้าเกิดขึ้นคือความมั่นคงคุณได้แต่งงานคุณประสบความสำเร็จตามที่คุณ มุ่งหมายไว้แน่นอน โอเค จบแล้วนะกับชาวราศีพฤษภนะ ใครมีปัญหาเรื่องการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้นะส่วนคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ